เจ้าหน้าที่ด้านถวายภัตตาหารเช้า จะเตรียมต้อนรับคณะ โปรดติดตามจะได้เข้าสู่บรรยากาศรับประทานอาหารเช้า
ขายที่ได้ เดี๋ยวไปบอกหลวงพ่อ ห้ามจนด้วยอีกจุดหนึ่ง
ป่าก็เจริญพร ตอนนี้ยังมีโอกาสที่ประทานกันก่อน
วรัง เทวตานัง คุรุ ตัดสินบาทขาดสินบน ลูกศิษย์คนไหน ที่ขอให้สินบนทั้งหลายที่นำมาแก้ ขอให้ขาดจากกันอย่ามีสิ่งใดค้างคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อรุณเทวดาเจ้าทั้งหลายองค์บรมครูทุกพระองค์ จงประทานพร อำนาจบารมีกับครูบาอาจารย์ จงประทานพร อ้าว ใครแช่งโฉนดเอาโฉนดมา ตรงนี้เจ้าหน้าที่ยืนถือ
บนอะไรไว้ครับ
เอาที่ดินมาทำพิธีแช่งโฉนด ก็ได้รับความสำเร็จก็เลยต้องมาแก้บน
เอาอะไรมาแก้บนบ้างคะวันนี้
มีเจ็ดอย่างครับ จากที่ทางวัดกำหนดนั่นแหละครับ พวกหัวหมู พวกเหล้า บุหรี่ อะไรนะ พวงมาลัย ไข่เค็ม น้ำผึ้ง ประมาณเจ็ดอย่าง
เรามาบอกกล่าวเขาไว้นานไหมครับ มาแช่งโฉนดเนี่ย
มาทำเดือนธันวาครับ
เดือนธันวา
ครับ สำเร็จเมื่อเดือนกุมภา
ขายที่ที่ไหนครับ
ผมอยู่โคราชครับ
ผมที่โคราชใช่ไหมครับ ขายได้เยอะไหมครับ
30 กว่าไร่ครับ
30 กว่าไร่ โอ้ ได้เงินหลายล้าน แต่ว่าขายได้ 5 ล้านกว่าบาท ก็เกือบใช้หนี้ก็หมดเลย
ครับ
คณะศิษยานุศิษย์เจ้าภาพ ซุ้มรายการอาหารวันนี้มีรายการภัตตาหาร